Welcome to knd, and today we are counting down our picks for the top ten most unbelievable inventions that are nature inspired และยังเข้าข่ายการออกแบบด้วยแนวคิดที่เรียกว่า biomimicry ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน First of all, what is biomimicry? Bio ก็คือชีวะ ชีวิต หรือ life ส่วน mimicry ก็มาจาก verb to mimic แปลว่า เลียนแบบ biomimicry หรือชีวะลอกเลียนก็หมายถึง a practice that learns from and mimics the strategies found in nature to solve human design challenges. การไปเรียนรู้เพื่อลอกเลียนความฉลาดในการออกแบบของธรรมชาติ เพื่อมาช่วยแก้ปัญหาของมนุษย์ แต่ไม่ใช่แค่ก๊อปปี้มาดื้อๆทื่อๆ แต่ต้องเป็นการพยายามเลียนแบบสิ่งที่ดีให้ได้ดีทัดเทียมกัน หรือดียิ่งกว่า และนี่คือ สิบ สิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่า เลียนแบบมาจากมหัศจรรย์ของธรรมชาติ แถมยังสำคัญมากต่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน อันดับที่ สิบ ชิงคันเซ็น รถไฟหัวกระสุน This is the best known nature-inspired technology เรียกว่าเป็นตัวอย่างคลาสสิกของ biomimicry design เลยทีเดียว ว่าแต่หัวกระสุนเนี่ยมัน nature ตรงไหนเหรอ ความจริงก็คือเจ้า Bullet Train นี้ไม่ได้มีแนวคิดมาจากหัวกระสุนใดๆ แต่ได้แรงบันดาลใจมาจากนกกระเต็นตั้งหาก ในช่วงแรกเริ่มด้วยความเร็วกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง A loud tunnel boom ของรถไฟตอนลอดอุโมงค์นั้น นับเป็นหายนะทางเสียงที่เสียดหูและเป็นภัยอย่างยิ่งต่อทั้งผู้โดยสาร ชาวบ้าน และสัตว์ป่า มาวันหนึ่ง หัวหน้าวิศวกรเกิดไปสะดุดตากับเจ้านกกระเต็นหรือว่า Kingfisher ที่พุ่งตัวลงไปจับปลาด้วยความเร็วได้ โดยน้ำกระเซ็นน้อยมากๆ เขาพบว่าจะงอยปากของนกกระเต็นนั้นมีความยาว แหลม และเพรียวที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น จากปลายจะงอยไปยังส่วนหัว นี่เป็นเคล็ดลับที่ช่วยลดแรงกระแทกเมื่อนกพุ่งลงน้ำ พวกเขาจึงได้แรงบันดาลใจ ปรับดีไซน์หัวรถไฟให้มีลักษณะคล้ายจะงอยปากนกกระเต็นบ้าง ซึ่งนอกจากจะลดเสียงที่ดังระเบิดตอนพุ่งตัวมุดอุโมงค์ได้แล้ว ยังลดการใช้พลังงานได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดแรงต้านอากาศได้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบโจทย์เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน Sustainable Development Goals หรือ เอส ดี จี ข้อ สิบเอ็ด และ สิบสอง ที่ว่าด้วยเรื่องเมือง ชุมชน การผลิต และการบริโภคที่ยั่งยืน อันดับที่ เก้า Velcro ตีนตุ๊กแกที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตีนตุ๊กแก เทปตีนตุ๊กแกที่คนไทยเรารู้จักกัน จริงๆ แล้วมันมีที่มาจาก bird seeds หรือหญ้าเจ้าชู้ตั้งหาก นักวิศวกรไฟฟ้าชาวสวิสท่านหนึ่ง เกิดสงสัยขึ้นมาหลังพาน้องหมาไปเดินเล่นบนเทือกเขาแอลป์ว่า เอ๊ะทำไมดอกหญ้าเจ้าชู้ที่มีหนามๆตุ้มๆเนี่ย ถึงได้มาเกาะติดถุงเท้า เสื้อผ้าของเขา และที่ปลอกคอหมาเต็มไปหมด ซึ่งจริงๆ ก็ดึงออกได้ไม่ยากอะไร แต่รู้สึกว้าวนิดนึง ตรงที่ว่านอกจากจะดึงออกง่ายแล้ว มันยังแปะติดกลับไปใหม่ได้อีกด้วย พอนำไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ก็พบว่าที่ปลายดอกหญ้ามีลักษณะเป็นตะขอเล็กๆ ที่ทำให้มันสามารถคล้องอยู่กับเส้นใยบนเสื้อผ้า และขนสัตว์ได้เหนียวแน่น ก็เลยได้แรงบันดาลใจไปคิดค้นตะขอและห่วงไนล่อนสำหรับติดผ้า แล้วเรียกชื่อสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ว่า Velcro which is a portmanteau of velvet and crochet, literally meaning hook in French. สิ่งประดิษฐ์นี้ตอบโจทย์การพัฒนาอย่างยั่งยืนข้อ สิบสอง เรื่องการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน อันดับที่ แปด นวัตกรรมกันสกปรกจากใบบัว ใบบัวขึ้นชื่อว่าเป็นพืชที่น้ำไม่เกาะ แถมยังกลิ้งลงไปกองรวมกันอยู่ตรงกลางใบ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าพื้นผิวของใบบัวมีปุ่มขรุขระขนาดเล็กนั่นเอง ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า Lotus Effect และถูกนำมาประยุกต์เพื่อพัฒนาสีทาผนังอาคารที่กันน้ำรั่วซึม ป้องกันคราบน้ำเกาะบนผิวอาคาร แถมยังป้องกันฝุ่นได้ เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับบริเวณที่ยากต่อการทำความสะอาด อย่างกระจกหน้าต่างตึกระฟ้า หรือกระจกหน้าต่างของกระสวยอวกาศ biomimicry ในกรณีนี้ช่วยลดความจำเป็นในการใช้สารเคมีชำระล้างอาคาร ไม่ต้องทาสีทับหลายชั้น แถมประหยัดงบในการว่าจ้างแรงงานอีกด้วย ช่วยตอบโจทย์เป้าหมายความยั่งยืนในข้อ เก้า และ สิบเอ็ด ที่เกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน นวัตกรรม อุตสาหกรรม รวมถึงเมืองและชุมชนที่ยั่งยืน อันดับที่ เจ็ด กังหันลมจากครีบวาฬหลังค่อม นักวิทยาศาสตร์เกิดข้อสงสัยว่าเจ้า Humpback Whale หรือว่าวาฬหลังค่อม ที่ลำตัวยาวกว่า สิบห้า เมตร หนักกว่า สามสิบ ตันนั้น สามารถว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว แถมหักเลี้ยวแบบตีวงแคบหักศอกได้อย่างแม่นยำ ทั้งๆที่ตัวใหญ่ขนาดนั้นได้อย่างไร พวกเขาพบว่าตรงส่วนครีบของวาฬหลังค่อม มีปุ่มหยักที่เรียกว่า tubercle หรือ bump ที่ช่วยในการจับน้ำและแหวกว่าย กังหันลมหรือ wind turbine รุ่นใหม่ พัฒนาโดยบริษัท Well Power มีการทำร่องหยักบนใบกังหันแบบวาฬหลังค่อม และพบว่ามันช่วยลดการส่ายลงได้ถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มแรงยกอีก แปดเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆก็คือมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง ถือเป็นการปรับใช้พลังงานสะอาดในอุตสาหกรรมให้มีประสิทธิภาพ ปลอดภัย และคุ้มค่ามากขึ้น ตอบโจทย์เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ข้อ เจ็ด และข้อ เก้า อันดับที่ หก ที่เก็บน้ำสำรองจากด้วงดำปีกแข็งแห่งทะเลทรายนามิบ การเข้าถึงแหล่งน้ำในพื้นที่แห้งแล้งและห่างไกลอย่างในทะเลทรายไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ด้วงดำตัวน้อยเหล่านี้มีเทคนิคและท่วงท่าที่น่าสนใจ ในช่วงรุ่งสางเราจะเห็น Desert Beetle พากันยืนโก่งก้นจับหมอกบนหลัง แล้วให้น้ำไหลลงมา เข้าปาก ท่าเท่ๆนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้นักศึกษาคนหนึ่งจากมหาวิทยาลัย Seoul National University of Technology สร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ชื่อ Dew Bank Bottle ขวดน้ำสำหรับการเก็บน้ำค้าง และกลายเป็นต้นกำเนิดให้บริษัท Infinite Cooling สร้างม่านดักเก็บไอน้ำที่ปล่อยออกมาจากปล่องหอหล่อเย็น หรือ Cooling Tower ของโรงไฟฟ้าเพื่อให้การใช้พลังงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตอบโจทย์ เอส ดี จี Goal ข้อ หก และข้อ สิบสอง น้ำสะอาด และการผลิตและการบริโภคอย่างมีความรับผิดชอบและยั่งยืน อันดับที่ ห้า กระจกเซฟนก ดีไซน์จากใยแมงมุม หนึ่งในศัตรูตัวฉกาจของนกก็คือกระจกบนอาคารต่างๆ ประมาณการกันว่าในแต่ละปีตัวเลขของนกที่เสียชีวิตจากการบินชนกระจกอาจสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านถึง หนึ่งพัน ล้านตัว บริษัทเยอรมัน Arno Glass ได้แรงบันดาลใจมาจากแมงมุมใยกลมหรือ Orb Weavers ที่เส้นใยของมันนั้นแมลงน้อยมองไม่เห็น แต่สัตว์ใหญ่อย่างนกมองเห็น Arno Glass ก็เลยผลิตสารเคลือบกระจกชนิดพิเศษชื่อว่า Ornilux ที่มีลวดลายคล้ายเส้นใยแมงมุม Orb Weaver สามารถสะท้อนแสง ยู วี ที่ช่วยป้องกันนกไม่ให้บินชนได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยสร้างเมืองและชุมชนที่ยั่งยืน เป็นมิตรต่อสัตว์และสิ่งแวดล้อม ตอบโจทย์การพัฒนาอย่างยั่งยืนข้อที่ สิบเอ็ด อันดับที่ สี่ ห้างที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากจอมปลวก ในเมืองฮาราเรประเทศซิมบับเว อาคาร Eastgate Center แห่งนี้คือศูนย์การค้าและอาคารสำนักงานที่ใหญ่ที่สุด ลอกโครงสร้างมาจากจอมปลวกที่ขึ้นชื่อเรื่องของการถ่ายเทอากาศ และสามารถป้องกันความร้อนได้เป็นอย่างดี ทำให้อาคารนี้เย็นสบายแบบไม่ต้องใช้เครื่องปรับอากาศเลยสักตัว ส่งผลให้ใช้พลังงานน้อยกว่าอาคารแบบปกติในขนาดเดียวกันถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ต้องเน้นย้ำเมื่อพูดถึงเรื่อง Bio-Inspired Design ก็คือ อาคารนี้ไม่ได้แค่ก๊อปปี้รูปร่างจอมปลวกมาเฉยๆ แต่ยังเลียนแบบฟังก์ชันมาด้วย และนั่นก็คือสิ่งที่จำแนกความแตกต่างระหว่าง biomimicry ชีวลอกเลียน กับ biomorphism ซึ่งหมายถึงการออกแบบสิ่งประดิษฐ์โดยจำลองรูปร่างหน้าตาให้คล้ายกับธรรมชาติ และสำหรับใครที่กำลังคิดว่า เอ๊ะ แล้วเฟอร์นิเจอร์ไม้สุดมินิมอล วินเทจวินเทจแบบเรานี้จะเรียกว่า biomimicry ได้ไหม คำตอบคือ ไม่ได้ เพราะนั่นไม่ใช่การลอกเลียนและเรียนรู้จากดีไซน์ธรรมชาติ ทว่าเป็นเพียงการใช้วัสดุจากธรรมชาติอย่างที่เรียกว่า bioutilization เท่านั้น ห้างที่เลียนแบบการทำงานของจอมปลวกแห่งนี้ช่วยลดค่าไฟ ประหยัดพลังงาน และช่วยให้อาคารสามารถ sustain ตัวเองได้อย่างยั่งยืน ตอบโจทย์ เอส ดี จี Goal ข้อ สิบเอ็ด ไปเต็มๆ อันดับที่ สาม เข็มฉีดยาดีไซน์จากปากยุง เข็มฉีดยาเป็นของแสลงของเด็กๆ หรือใครหลายคนที่เป็นโรคกลัวเข็มอย่างรุนแรงอย่างที่เรียกว่า trypanophobia แต่ปัญหานั้นกำลังจะหมดไป และมวลมนุษยชาติต้องยกความดีความชอบให้กับยุง สิ่งมีชีวิตที่สุดแสนจะน่ารำคาญนี้นี่เอง ด้วยความที่ยุงมีความน่าอัศจรรย์ตรงที่สามารถเจาะผิวหนังดูดเลือดมนุษย์ได้ โดยที่เราแทบจะไม่รู้ตัว มหาวิทยาลัย Ohio State University จึงได้ลอกเลียนไอเดียมาคิดค้นเข็มฉีดยาขนาดเล็กจิ๋วหรือ Microneedle อันประกอบไปด้วยเข็มขนาดเล็กเหมือนปากยุง สอง เข็ม เข็มแรกมีส่วนปลายที่อ่อนและยืดหยุ่นกว่าส่วนโคน ใช้สำหรับการเจาะผ่านชั้นผิวหนังและฉีดยาชา เข็มที่สองใช้สำหรับการเจาะเลือดหรือเดินยาฉีดได้โดยที่ความเจ็บเนี่ยเหมือนยุงกัดจริงๆ นี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่จะช่วยตอบโจทย์เรื่องสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ซึ่งเป็น เอส ดี จี Goal ข้อที่ สาม อันดับที่ สอง นวัตกรรมการจัดเก็บวัคซีนแห่งอนาคตโดยหมีน้ำ หมีน้ำหรือ tardigrade คือสิ่งมีชีวิตสุดมหัศจรรย์ที่อึด ถึก ทน ทรหดที่สุดในจักรวาลเลย นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหมีน้ำสามารถผลิตโปรตีนเพื่อทดแทนน้ำที่หายไปจากร่างกายในภาวะขาดน้ำ และมีน้ำตาลทริฮาโลสที่ใช้เคลือบรักษาส่วนสำคัญภายในเซลล์ไม่ให้เสียหาย โดยมันจะหดงอกลายเป็นก้อนแห้งๆ รอจนกว่าจะได้รับน้ำอีกครั้ง บริษัท Biometrica ก็เลยสร้างผลิตภัณฑ์เลียนแบบทริฮาโลสที่ว่านี้เพื่อพัฒนาวิธีปกป้องรักษาทรัพยากรชีวภาพ เช่น ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ หรือโปรตีนให้สามารถดำรงอยู่ได้โดยไม่เสียหายในอุณหภูมิห้อง นักวิทยาศาสตร์คาดว่าในอนาคตเทคโนโลยีนี้จะช่วยให้เราเก็บรักษาวัคซีนเป็นเวลานานได้ โดยไม่ต้องแช่ในห้องเย็น ซึ่งจะเปิดโอกาสให้การขนส่งแจกจ่ายวัคซีนไปยังพื้นที่ห่างไกลธุรกันดารเป็นไปได้ง่ายขึ้น ทำให้มนุษย์ทุกคนสามารถเข้าถึงบริการเพื่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีได้อย่างเท่าเทียม ตอบโจทย์ เอส ดี จี Goal สอง ข้อ นั่นก็คือข้อ สาม และข้อ สิบ สอง ก่อนจะไปถึงอันดับที่ หนึ่ง Let's take a look at the honorable mention New Balance รู้หรือไม่ว่ารองเท้าแบรนด์ดังนี้ แท้ที่จริงแล้วถูกออกแบบโดยได้แรงบันดาลใจจากตีนไก่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก นายวิลเลียมไรลีย์บังเอิญสังเกตเห็นว่าไก่ในสวนหลังบ้านของเขานั้นสามารถเดินด้วย perfect balance ทั้งๆที่ใช้นิ้วแค่ สาม นิ้วเท่านั้นเอง ไรลี่ใช้สิ่งที่เขาค้นพบนี้มาผลิตเป็นรองเท้าที่สามารถสวมใส่ใช้เดินหรือวิ่งได้อย่าง balance มากขึ้น อันเป็นที่มาของชื่อ New Balance ในที่สุด ฉะนั้นความสมดุลแบบใหม่ก็มีที่มาจากน้องไก่นั่นเอง อันดับที่หนึ่ง ระบบบำบัดน้ำเสียจากกระเพาะวัว สี่ ช่อง ระบบบำบัดน้ำในปัจจุบันต้องอาศัยแบคทีเรียที่ต้องการออกซิเจนมาก จึงต้องการพัดลมและเครื่องยนต์ในการเติมออกซิเจนเข้าไปในน้ำ ซึ่งกินพลังงาน ราคาแพง แถมยังสร้างมลพิษทางกลิ่นและเสียงให้พื้นที่ใกล้เคียง จากการศึกษาวิจัย บริษัท Eco เอส ที พี สามารถสร้างระบบบำบัดน้ำเสียใต้ดินที่มี สี่ ห้อง โดยมีพระเอกเป็นแบคทีเรียที่ไม่ต้องการออกซิเจนในการดำรงชีวิต ลอกเลียนการทำงานมาจากกระเพาะวัว ในระบบ สี่ ห้องนี้ น้ำเสียจะถูกลำเลียงให้ไหลไปตามแรงโน้มถ่วง ผ่านกระบวนการย่อยสลาย กรอง และฆ่าเชื้อด้วยแบคทีเรีย โดยไม่ต้องอาศัยพลังงานภายนอก หรือสายพานใดๆเลย ผลลัพธ์หลังการบำบัดจะได้เป็นน้ำ แก๊ส หรือตะกอนเลนจำนวนหนึ่ง โดยที่น้ำก็สามารถนำไปใช้สำหรับการเกษตร ทำความเย็น ทำความร้อน หรือจะใช้ชะล้างทำความสะอาดก็ยังได้ ฉะนั้น นวัตกรรมที่ช่วยให้มีน้ำสะอาด เป็นมิตรต่อชุมชน อุตสาหกรรม และสิ่งมีชีวิตใต้น้ำแบบนี้ จึงฟาดเป้าการพัฒนาอย่างยั่งยืน เอส ดี จี Goal ไปเลย สี่ ข้อ สิบ บวก หนึ่ง นวัตกรรมการออกแบบเพื่อความยั่งยืนเหล่านี้ อันไหนว้าวสุดสำหรับคุณ คอมเมนต์บอกเอาไว้หน่อย หรือถ้าใครมีไอเดียว่าน่าจะมีดีไซน์จากธรรมชาติอะไรที่มนุษย์เราน่าจะหยิบยืมฟังก์ชันอัจฉริยะของพวกมัน มาใช้ประโยชน์ได้อีก ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นเดียวกัน